ในส่วนของแขนเนี่ยจะราคาสูงมาก ปัจจุบันเนี้ยผมได้ยินว่าหลัก 80,000 ขึ้นจนถึงราคาหลักแสนที่จะสามารถทำงานได้ แบบกดปุ่มเนี่ยก็ราคาหลักหลายหมื่นละ 60,000 ขึ้นถึง 80,000 แค่กดปุ่มนะครับเพื่อให้มันกำกับแบยังไม่ได้แยกนิ้วนะครับ ถ้ายิ่งแยกนิ้วเข้าไปได้เมื่อไหร่เนี่ยยิ่งราคายิ่งสูงอัพขึ้นไปที่ผมเห็นล่าสุดในของอเมริกาประมาณหลักล้าน โดยปกติผู้พิการเนี่ยเขากว่าเขาจะได้แขนมาข้างหนึ่งที่เป็นแขนเทียมเนาะเอาไว้ใส่ต้องอายุมากกว่า 20 ปี ซึ่งเขาหยุดการเจริญเติบโตแล้วเขาถึงจะมีแขน มันอาจจะเป็น passion เราก็ได้ที่ตอนเด็กๆเราอยากเป็นหมอก็เลยมาทำงานทางด้านการแพทย์ซะมากกว่าในส่วนของหลายๆงานเอาเทคโนโลยีที่เราถนัดเอางานเซ็นเซอร์เอางาน controller ที่เราถนัดเนี่ยมาช่วยเขา ในส่วนของงานวิจัยนะครับมันจะมีอยู่2ส่วนด้วยกันส่วนแรกเลยคือการที่เราใช้ 3D Printing มาใช้ในการออกแบบซึ่งเราออกแบบเนี่ยออกแบบแขนให้สามารถเข้ากับผู้ใช้งานได้หลายรูปแบบซึ่งเราได้ออกแบบในงานวิจัยเนี่ยไว้ทั้งหมดอยู่20 รูปแบบด้วยกันทั้งข้างขวาแล้วก็ข้างซ้าย 2 คือเราได้ออกแบบในส่วนของสัญญาณควบคุม สัญญาณควบคุมคือสัญญาณที่มันสั่งการจากสมองเป็นสัญญาณไฟฟ้าออกมาที่แขนตัวนี้เป็นงานวิจัยที่เราทำเป็นแพลตฟอร์มไว้สำหรับจับสัญญาณแล้วก็เอาชุดสัญญาณนั้นมาสั่งการตัวชุดควบคุมอีกทีหนึ่งให้แขนมันสามารถทำงานได้ครับ เรามุ่งเน้นอยากให้เป็นแพลตฟอร์มให้สำหรับโรงพยาบาลใช้สำหรับการขยายผลโดยการเอา 3D Printing 3D Scanner ไปใช้ในการขยายผลการทำงานนี่แหละ ของราชภัฏเนี่ยเราจะเน้นเชิงพื้นที่เป็นหลักอะไรที่จะตอบโจทย์ว่าบ้านเราพัฒนาแล้วนั่นคือโจทย์ที่นักวิจัยควรที่จะคิดก่อน เมื่อไหร่ก็ตามเรามองเห็นแล้วว่าบ้านเราพัฒนานั่นแหละครับคือสิ่งที่นักวิจัย น่าจะทำ